คุณคือเทรดเดอร์หรือนักพนันกันแน่ หลายคนครับเข้าสู่โลกของการเทรดเพราะหวังว่าจะรวยเร็ว และเป็นอิสระทางการเงิน ภายในเวลาอันสั้น แต่สุดท้ายแล้วครับก็ขาดทุนจนพอร์ตแตกในที่สุด แค่เราเปลี่ยนมุมมองจากนักพนันให้เป็นเทรดเดอร์ได้ ก็จะทำให้เราสามารถอยู่รอดและเติบโตในตลาดนี้ได้อีกนานเลยนะครับ ก่อนจะดูเนื้อหาในคลิปครับ ผมมีของดีมาฝาก ถ้าคุณครับกำลังมองหาโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือได้ และเปิดให้บริการมากว่า สิบห้า ปี XM เป็นโบรกเกอร์ระดับโลกที่เทรดเดอร์ทั่วโลกไว้วางใจ และที่สำคัญแค่เปิดบัญชีก็รับโบนัสฟรีๆไปเลย สามสิบ เหรียญ โดยไม่ต้องฝากเงินแม้แต่บาทเดียว ใครที่ยังไม่มีบัญชีครับ รีบเลย โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างนักพนันกับเทรดเดอร์กันนะครับ นักพนันครับ เขาจะพึ่งพาแต่โชคลาภให้ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับความบังเอิญ ขาดการควบคุม และไม่มีแผนชัดเจนในการเทรด แต่ถ้าเป็นเทรดเดอร์ครับ เขาจะใช้ข้อมูล วิเคราะห์ความเสี่ยง มีการวางแผน และบริหารเงินทุนเป็นอย่างดี เพื่อรักษาเงินทุนและกำไรในพอร์ต ตัวอย่างเช่น คนเล่นพนันครับ อาจจะ all in ทั้งหมดพอร์ตกับการเดิมพันครั้งเดียว เพื่อหวังผลตอบแทนมหาศาล แต่ถ้าแพ้ครับ เงินก็หายหมดทั้งพอร์ตเช่นกัน แต่ในมุมเทรดเดอร์ครับ เขาจะคิดถึงความคุ้มค่า ความเสี่ยง ผลตอบแทนมากกว่านะครับ เพราะในแต่ละครั้งในการเทรดครับ มันมีต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นเงินทุน ความรู้ และเวลา จึงต้องใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด เรามาดู mindset ของนักพนันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ครับ นักพนันจะคิดว่าต้องชนะทุกไม้ แต่ในความจริงนั้นครับ การเทรดไม่มีใครชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ และเรื่องแรกเลย เขาจะใช้เงินทั้งหมดกับการเสี่ยงครั้งเดียว ใช้อารมณ์ในการเทรด และเวลาขาดทุนครับ ก็จะเปิดไม้ใหญ่กว่า เพื่อเอาคืน ข้อต่อมานะครับ หวังโชคช่วยมากกว่าความรู้ โดยไม่ศึกษาอะไรทั้งนั้น ไม่วิเคราะห์กราฟ แต่จะฝากอนาคตไว้กับดวงแทน Mindset พวกนี้แหละครับ ที่ทำให้เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ล้มเหลวกัน แล้ว Mindset แบบไหนครับ ที่เทรดเดอร์เขาคิดกัน ซึ่งก่อนที่เขาจะเทรดเนี่ย สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกเลย คือ การวางแผนเทรดล่วงหน้า เทรดเดอร์ตัวจริงครับ เขาจะต้องมีแผนการเทรด มีจุดเข้า เอส แอล ที พี ที่ชัดเจน ก่อนที่จะเข้าเทรดจริงอยู่แล้ว ต่อมานะครับ คือการบริหารความเสี่ยง เทรดเดอร์ครับ เขาจะควบคุมขนาดหลอตต่อการเทรดไม่ให้เกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตต่อไม้ซึ่งต้องมีระเบียบเคร่งครัด เพราะถ้าปล่อยผ่านครับ อาจกลับมาสู่การ overtrade ได้เลยนะครับ การบริหารเงินทุนหรือ Money Management อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ต้องทำเลย เพราะเป็นการควบคุมเงินทุนเพื่อให้พอร์ตของเราครับอยู่รอดแม้จะขาดทุนต่อเนื่องก็ตาม และข้อสุดท้ายครับที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกัน คือการจดบันทึกและวิเคราะห์ผลการเทรด บางครั้งครับก็จะมีคำถามว่าจะทำไปเพื่ออะไรกันใช่ไหมครับ และคำตอบคือทำให้เรารู้ไงครับว่าพลาดตรงไหน ขาดทุนเท่าไหร่ และถ้าเราได้กำไรก็จะรู้เหมือนกันนะครับว่าเทรดท่าไหนได้กำไรเท่าไหร่ และสิ่งนี้ครับสามารถนำมาต่อยอดในการเทรดได้อีกด้วย และนี่คือเคล็ดลับของเทรดเดอร์ที่ต้องมีนะครับ เรื่องแรกเลยครับเป็นเรื่องของการวางแผนก่อนเทรดเสมอ ข้อที่สองนะครับเป็นการยอมรับการขาดทุนให้เป็นทุกอย่างบนโลกนี้ครับมีทั้งได้กำไรและขาดทุน ข้อที่สามครับวางเป้าหมายกำไรให้สมเหตุสมผลประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็เพียงพอแล้ว และข้อที่สี่นะครับเสริมความรู้และพัฒนาทักษะในทุกๆวัน เช่น การศึกษาตลาดอ่านหนังสือ เพราะในท้ายที่สุดครับ ตลาดไม่ได้ต้องการคนที่ชนะทุกครั้ง แต่ต้องการคนที่อยู่ได้ในระยะยาว และนี่ครับคือ Mindset ของเทรดเดอร์ไม่ใช่นักพนัน ก็จบไปแล้วนะครับกับในเรื่องของคุณคือเทรดเดอร์หรือนักพนันกันแน่ อันนี้คุณต้องไปลองดูกันนะครับ และใครเป็นแบบไหนลองคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ